สำหรับตอนนี้เราก็ รู้ว่าเวลาเราตั้งบริษัทเนี่ยเราต้องรู้อะไรเกี่ยวกับ finance แล้วบ้าง อย่างที่หนึ่งคือเรารู้ว่าบริษัทของเราดีไหมด้วยการดู financial ratio ใช่ไหม ROA ROE ดูป้องอะไรก็แล้วแต่นะ ดู PE PBV ว่าบริษัทเรา หุ้นดีไหมราคาดีไหมใช่ไหมอย่างที่สองคือ เรารู้วิธีการจัดการการกู้หนี้ การกู้หนี้สำคัญนะเพราะว่าบริษัททุกบริษัทถ้าจะทำกิจการมันต้องมีการกู้แล้วแหละถูกป่ะแล้วเราจะกู้หนี้ยังไงดี นะกู้แบบmaturity แบบของ conservative กู้แบบ aggressive แล้วแต่ใช่ไหมถ้าเราหมุนเงินทันก็กู้แบบ aggressive หมุนเงินไม่ทันก็กู้แบบ conservative หรือทั่วไป หมุนตามปกติก็ maturity ถูกไหม ส่วนเรื่องที่ผ่านมาก็จะเป็นการบริหาร สินค้าคงคลัง นะก็คือบริหาร inventory ไอเดียก็คือ จำให้ได้ว่า ordering cost คืออะไร carrying cost คืออะไรเราจับ2อันมาเท่ากัน แล้วหา Q ให้ได้ย้ายข้างนู่นนี่นั่นถูกไหมถ้าจำวิธีการย้ายข้างก็จำ สูตรสุดท้ายเลยคือ Q เท่ากับ อะไรนะ root 2 SO ส่วน C ถูกไหมQ เท่ากับ root 2 SO ส่วน C ถ้าจำ ที่เกียจย้ายข้างก็จำสูตรนี้ไปเลย นะอ่ะทีนี้ เรารู้วิธีการบริหารสินค้าคงคลังละสมมุติเราขายได้ละ แต่เราขายก็จะขายเป็นขายเชื่อถูกไหมเพราะเราก็ต้องมานั่งบริหารลูกหนี้อีกนะก็จะเป็นเรื่องต่อไป ในที่นี้การบริหารลูกหนี้ขอแบ่งออกเป็น2 part แล้วกันนะทีนี้มาดูของเรา part แรกก่อนนี้การบริหารลูกหนี้ มาไอเดียมัน มียังไงบ้างนะ แน่นอน ไอเดียมันอยู่ที่ว่า แล้ว คำว่าดอกเบี้ย ของใครถูกกว่ากันสมมติเราเป็นเจ้าหนี้ กับดอกเบี้ย ของธนาคาร ถ้าอันนี้เราซื้อเขาซื้อเรามาแล้วถูกไหมเขาซื้อมาแล้วเขาซื้อของเรามาแล้วเพราะถ้าเราให้ดอกเบี้ยที่ราคาถูกถ้าเจ้าหนี้ให้ดอกเบี้ยราคาถูก กว่าธนาคารธนาคารให้ดอกเบี้ย แพง ก็คือต้องจ่ายธนาคารเยอะเอาง่ายเพราะ ลูกหนี้จะเลือกยอมจ่าย ให้กับเจ้าหนี้ดีกว่า ถูกไหม ยอมจ่าย ดอกเบี้ยให้กับเจ้าหนี้ดีกว่าอันนี้เป็นกรณีที่ ลูกหนี้จะเบี้ยวละถูกไหม ลูกหนี้จะเบี้ยวแต่อาจจะ คืออะไรอะ ลูกหนี้เบี้ยวจริงแต่อาจจะเบี้ยวไม่นาน ถ้า ซื้อขายกันตามปกติ ไอ อะไรนะ2/10 N/30 อะ ที่ถ้าจ่ายครบภายใน10วันจะลดให้ 2% ถ้าจ่ายให้ภายใน30วันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นก็จ่ายตามปกติแต่ถ้ามันเกิน30วันไปแล้วอ่ะ อันนี้แหละก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ย หรือ penalty ก็คือค่าปรับถูกไหมแล้วไอ้ค่าปรับตรงเนี้ย มันคิดเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับดอกเบี้ยธนาคาร ไอ้เจ้า penalty อันเนี้ย ดอกเบี้ยที่เกิดจาก penalty อันเนี้ยเราเรียกว่า EAR Effective Annual Rate ก็คือ แปลงเป็นว่า แล้วpenalty อันเนี้ย คิดเทียบเป็นดอกเบี้ยเนี่ย คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ 1% 2% อะไรก็ตามแต่ นะ เมื่อเทียบกับดอกเบี้ยของธนาคารธนาคารอาจจะสมมุติ ให้ 5% ต่อปี เทียบเป็นต่อปี เฮ้ยก็แสดงว่าเฮ้ย EAR อันนี้ถูกกว่าแล้วก็โอเค ยอมไม่จ่ายเจ้าหนี้ ก็ยอมจ่ายค่าปรับ ไปดีกว่าถูกปะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ว่า เฮ้ย EAR ของเจ้าหนี้อ่ะมันแพง ในขณะที่ ธนาคารอ่ะ ดอกเบี้ยมันถูก เพราะมันจะเกิดการย้ายฝั่งละ อย่างเช่น เจ้าหนี้ดอกเบี้ย 5% ธนาคารดอกเบี้ย 2% ต่อปี เพราะตอนนี้ พอครบ30วัน เราต้องตัดสินใจแล้วว่าแล้วเราจะอยู่กับเจ้าหนี้ต่อ หรือย้ายไปกู้ธนาคาร สมมติเป็นหนี้อยู่100 บาท เป็นหนี้อยู่100 บาท ถ้าเป็นหนี้100 บาท1ปีเป็นหนี้ครบ1ปีเบี้ยวครบ1ปีเนี่ยเกิน30วัน ต้องจ่ายให้เขา5 บาทนะ หรอกปะ แต่ถ้าเราเลือกที่จะย้ายข้างย้ายข้างคืออะไร ย้ายข้างคือไปกู้ธนาคาร แล้วเอามาโปะเจ้าหนี้ เราก็เป็นหนี้ธนาคารแทนถูกปะ เราเป็นหนี้ธนาคารแทน เป็นหนี้การค้าละ ถูกปะซึ่งหนี้ธนาคารอันนี้มันบังเอิญถูกกว่าเราก็ยอมจ่ายหนี้กับธนาคารดีกว่าจ่ายหนี้การค้าหนี้การค้าตั้ง5 บาท โอเคป่ะเพราะมันคือไอเดียประมาณนี้นะถ้าหนี้การค้าราคาถูก แล้วก็เป็นหนี้การค้าต่อไป ถ้าหนี้การค้ามามันแพง เราก็ไปกู้ธนาคารมาโปะหนี้การค้า แล้วเป็นลูกหนี้ธนาคารแทน โอเคไหม นี่เป็นไอเดียสำคัญว่าแล้วทำไมมันเกิดมีการเทียบ EAR กับดอกเบี้ยธนาคาร ทีนี้เวลาไปกู้ธนาคารอันนี้เสริมให้นิดนึงเขาจะเรียกว่าเป็นการกู้แบบ discount coupon หรือบางคนเรียกว่า zero coupon ก็ได้ เดี๋ยวจะพูดใน part ที่2โอเคนะตอนนี้เรามาดูเรื่องของ EAR ก่อนว่าแล้วเทียบกับเจ้าหนี้อ่ะถ้าเป็น หนี้เจ้าหนี้ เราจะ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ดี นะ มาถึงเข้าสูตรโลดนะ สูตรไม่ยาก EAR เท่ากับดูนะ1บวกด้วย discount 1บวกด้วย discount หารด้วย discounted price discounted price ก็คือ ราคาที่ ถูกเขาเรียกว่าอะไรถูกลดราคาไปแล้ว นะ ทั้งหมดยกกำลัง365หารด้วยคราวนี้ใช้คำว่า extra day ทั้งหมดลบ1ไม่ยาก <laughs> นะทีนี้Discount คือส่วนลด นะ discount price นะก็คือราคาที่ลดไปแล้ว extra day extra day คืออะไรอย่างเช่นอ่ะ ยกตัวอย่างไปเลยจะได้ง่ายๆ2/10 n ทับ30อันนี้คือยืดให้30วันถูกป่ะ นี่คือยืดให้30วัน extra day คืออะไร extra day คือ30บวกกับ30ลบ10 อ๋อเมื่อกี้แก้นิดนึงพลาดเห็นตรงนี้นึกออก อันนี้ที่เมื่อกี้บอกว่าครบ30วันเราต้องตัดสินใจถูกป่ะอันนี้พลาดนะ ต้องดูว่าครบ10วันอันนี้ ครบ10วันแล้วเราเลือกจะเอาส่วนลด ดี หรือไม่เอาส่วนลดดีถ้าไม่เอาส่วนลดก็จะโดน penalty ถูกป่ะก็จะไป30วันถ้าไม่จ่าย30วันอีกก็จะโดน penalty หรือถ้าเราเลือกจะเอาส่วนลด หมายความว่า เราก็ต้องไปกู้หนี้ธนาคารถูกป่ะมาโปะเพื่อเอาส่วนลดภายใน10วันเนี้ยต้องไปกู้หนี้ธนาคารมาโปะภายใน10วันเพื่อเอาส่วนลด การค้า มา แล้วเราก็ไปเป็นลูกหนี้ธนาคารแทนแล้วดูว่าโอเคกรณีที่1หรือกรณีที่2อันไหนคุ้มกว่ากัน นะโอเคนะ อ่ะประมาณนี้ อันนี้ extra day อันนี้คือ30บวก30ลบ10โอเคนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ extra day sorry ไม่ใช่30มันคือ30ลบ10เฉยๆนะขอแก้นิดนึงละกันคือ อ่ะตรงนี้มันคือ30ลบ10เอาง่ายคำว่า extra day ก็คือวันที่ มันเพิ่มให้จากวันที่ มัน จัดโปรโมชั่นให้อ่ะวันที่มันยังเซลล์ให้อ่ะ ก็คือระหว่างเนี้ยไปอันเนี้ยมีกี่วันก็คือ30ลบ10เพราะ extra day ของอันนี้ก็คือ20วันถูกไหม ส่วน discount คืออะไร discount ก็คืออัตราที่มันลดให้ discount คือง่ายๆ 2% ถูกป่ะเพราะ discount เป็น2ส่วน discounted price คืออะไรอันนี้เทียบกับ ราคา100บาทเสมอ นะเทียบกับราคา100บาทเสมอเพราะเรากำลังจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะต้องเทียบกับ100แล้ว discounted price คือเท่าไหร่ก็มัน discount ไป2ถูกป่ะมันก็คือ100ลบ2เพราะ discounted price ก็คือ98จบ ง่ายๆนะเพราะ ลอง ยกตัวอย่าง นะ อย่างเช่น นะบริษัท A ได้รับ การขายเชื่อ มาด้วย เอาเท่าไหร่ดี2/15 n ทับ50ใจดีใจดี นะ2/15 n ทับ50อยากรู้ว่าแล้ว EAR ของ การขายเชื่อเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตามสูตร EAR เท่ากับ 1 บวก discount หารด้วย ถ้าเอาง่ายๆก็คือ 100 ลบ discount นั่นแหละ ถูกป่ะ ทั้งหมด หารด้วย 365 ลบ หารด้วย extra day ทั้งหมดลบ 1 เพราะฉะนั้นแทนค่าสูตรวงเล็บเปิด บวก discount discount คืออันนี้ 2% ถูกป่ะ ก็คือ 2 ส่วน 100 ลบ 2 ก็คือ 98 มองไหม นี่ไง 100 ลบไอตัวบนนั่นแหละ ก็คือ 98 หารด้วย 360 ยกกำลัง 365 หารด้วย 50 ลบ 15 อันนี้คือ extra day นะ ทั้งหมดลบ 1 ได้เท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลข ซึ่งของรุ่นเรา จะใช้ เครื่องคิดเลขคำนวณก็ได้ ถูกไหม อันนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่า มันที่มาประมาณนี้ นะ แต่ถ้าใช้กดเครื่องคิดเลขเอา มันจะมีวิธีง่ายกว่า คือสูตรเดียวกันนี่แหละ แต่ว่ามัน ย่อลงมาเหลือ R หารด้วยเท่าไหร่วะ อะไรสัก อย่างหนึ่งนั่นแหละเราไม่แม่นนะ ขอไม่พูดแล้วกัน <laughs> เพราะปีที่แล้วใช้คำนวณมือแบบนี้เลย ถ้าปีนี้ ใช้เครื่องคิดเลขก็ตามนั้น แต่ว่าเราไม่แน่ใจ นะอันนี้ก็จะเป็น วิธีการคำนวณของ EAR ว่าแล้ว ถ้าเป็นลูกหนี้ การค้า มันจะคุ้มหรือเปล่าก็ใช้แบบนี้เจอกันคลิปหน้า